สวัสดีครับผม ช่องพระบ้านบ้านเจ็ดแปดเก้านะครับ นี่ วันนี้เรามาพูดกันกับ เช้าวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับ เดือนกันยาสองห้าหกเจ็ดนะครับ นี่เราพบกันกับวันที่หนึ่งนะครับ เดือนกันยานะครับสองห้าหกเจ็ดวันแรกของเดือนเลยนะครับ สำหรับโปรพิเศษก็หมดไปแล้วนะวันนี้ก็เข้าสู่ ราคาย่อมเยา ราคาย่อมเยานะครับราคา สามพัน บาท สามพัน บาทนะครับนี่วันนี้ผมมีจัด นำเสนอเป็นพระ หลวงพ่อเดิมนะครับกรุวัดพนมรอกนะครับนี่ แตกกุเมื่อวันที่สามพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้เสนอพิมพ์บี พิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับพิมพ์บีหน้าฝรั่งสวยสดงดงามเลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับมีบัตรรับรองพระแท้ให้ไม่แท้รับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา ดูกันนะครับใครยังไม่มีพิมพ์นี้นะ หยิบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับองค์ละ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท มีรับรับรองพระแท้ให้นะครับผมนี่ นี่เลยนะครับมีบัตรรับรองพระแท้ให้ ไม่แท้รับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับ มาดูกันติดตามรายการนะครับนี่รายการที่หนึ่ง นี่เลยนะครับ เป็นพิมพ์ B นะครับเป็นพิมพ์ B นี่สวยสดงดงามเลยนะครับนี่คราบเดิมๆเก่าๆนะครับ ยังอยู่เลยทำยังไงจะชัดเนี่ย นี่เลยนะครับเดิมๆเก่าๆนะครับ นี่เลย มา อย่างนี้เลยเนาะมาจะส่องให้เออนี่ไง นี่ครับมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับมีปากผิวพรรณโลหะ ดูง่ายนะครับเป็นพระแท้รับประกันพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แท้รับคืนนะครับ นี่การรับประกันนี้ผมรับประกันครอบคลุมครอบคลุมทุกทุกด้านนะไม่ว่าท่านจะไปตรวจศักยภาพตรวจกล้องพันเอ็กหรือว่า ชั่งน้ำหนัก หาค่าทองได้หมดเลยนะครับดูนะครับ ผิวพรรณดีหน้าตาดีโลหะดีนะครับนี่ตาปากจมูกชัดเจน นี่วันนี้แบ่งปันกันเป็นพิมพ์ B นะครับพิมพ์ B นี่พิมพ์ B หน้าฝรั่งรับไปเลยในราคา สามพัน บาท มีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทางอ่ะรายการที่หนึ่ง รายการที่สองครับนี่ นี่เลยนะครับนี่ หน้าตาดีๆโลหะดีๆนะครับนี่ชัดเจนเลยชัดเจนเลยนะครับความแห้งความเก่านะครับ นี่ นี่ดูไข่นะครับนี่เลยนะครับนี่ นี่เป็นไม่ได้มีตำหนินะเป็นดินติดเฉยๆนะครับนี่นี่เห็นเป็นเป็นรูนะใช่ไหม เป็นดินคราบเดิมๆนะครับนี่เขาติดอยู่นะครับในซอกแขนนะครับนี่ดินเก่าๆเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่โลหะดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับพระแท้ นี่โลหะเก่าๆดูง่ายๆนะครับพระเก้าสิบเก้าปีนะครับโบสถ์แตกอ่าโบสถ์นี้สร้างปีสองสี่หกแปดนะครับเพราะฉะนั้นโลหะต้องมีความเก่านะ ไม่ตึงไม่เรียบนะครับไม่ตึงไม่เรียบไม่เงาไม่วาวนะครับโลหะต้องเก่านะครับนี่ เลยนะครับนี่หน้าตาชัดเจนนะครับนี่ปากจมูกชัดเจนนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ รายการที่สองครับนี่ชื่นชอบปิดนะครับชื่นชอบปิดนะครับ นี่ ชื่นชอบก็ปิดแบ่งปันไปเอาพุทธคุณดีๆของหลวงพ่อไปใช้นะเป็นหลวงพ่อเดิม ที่พุทธคุณนี่โอ้โหกิตติศักดิ์เรื่องลือนะครับเรื่องคาถาเรื่องมนต์ขลังของท่านนี่ พิสูจน์นะครับนี่คนสมัยก่อนนี่โอ้โห อยากได้วัตถุของท่านนี่ ของท่านนี่เนืองเต็มนองเต็มวัดเลยนะเต็มวัดแม้กระทั่งรอยทุงรอยเท้ามีดของท่านนี่สุดยอดเลยนะอันดับหนึ่งเลยนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ นี่แล้วก็มีรูปหล่อแล้วก็มีเหรียญ เหรียญสองสี่แปดสองเนาะนี่ อ่าเหรียญทวิภาคีสองสี่แปดสามอย่างนี้ก็ไล่กันออกก็มีออกวัดพนมรอกเหมือนกันนะเหรียญทวิภาคี นี่ก็เช่าหากันแพงพอสมควรนะนี่เลยในการเช่าหากันเล่นหากันนะครับ นี่เพราะฉะนั้นเรื่องพุทธคุณ นี่ของหลวงพ่อนี่ประจักษ์ชัดเจนนี่ประจักษ์ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาแบ่งปันเอาไปใช้กันนี่บางท่านได้แค่มองนะครับเอื้อมไม่ถึงนะวัดหนองหลวงหนองโพนะวันนี้ท่านเอามาโปรดแล้วนะครับในในกลุ่มวัดพนมรอกเนี่ยท่านเอามาโปรดละ นี่ท่านเอามาโปรดละให้ได้จับให้ได้จองให้เป็นเจ้าของกันนะครับในราคาที่ไม่ได้แรง ไม่ได้แรงนะครับ สามพัน บาทเอื้อมถึงอยู่เอื้อมถึงอยู่นะครับนี่ และอันนี้เลยนะครับ นี่ความสวยนะหน้าตาชัดเจนนะผมแบ่งปันเบานะอ่าให้เบาแล้ว นี่ให้เบาแล้วนะครับแต่ก็ คุณภาพดูนะครับนี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนผิวพรรณโลหะนะครับดูง่ายนะ นี่เลยนะครับไขเขยเห็นไหมครับนี่ ดูง่ายชัดเจนนี่ รายการที่สามปิดตามรายการนะครับ สามพัน บาทนี่รับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการมีบัตรรับรองให้นะครับ นี่ นี่เลยสวยนะครับรายการที่สามนะครับนี่เป็นพิมพ์ B นะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่ง นี่เป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับราคาเบาๆอย่างนี้รีบคว้าเลยนะครับนี่สวยๆพิมพ์ B อ่ะ สามพัน บาทรายการที่สาม มีโอนมีปลายทางนะครับปลายทางผมบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็น สามพันหนึ่ง นะ เข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ นี่บัตรรับรองผมส่งทำแล้วผมส่งตามทีหลังนะครับ นี่เป็นหน้าฝรั่งนะครับนี่เห็นไหม หน้าตาชัดเจนนะครับปากจมูกเห็นไหมครับชัดเจนนะครับนี่ผิวพรรณโลหะนี่ดินเดิมๆได้ความเดิมๆได้ความธรรมชาตินะครับนี่เดิมๆที่ปะ พระพุนขึ้นมาออกจากใต้โบสถ์นี่อย่างนี้ก็อย่างนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับ นี่ ในราคา สามพัน บาทนี่เบามากนะเบามากนะยังเบาอยู่ยังเบาอยู่รีบขวาเลยนะครับมีโอนมีปลายทาง สามพัน บาทนะครับอ่ะรายการที่สี่ อยากดูวงไหนก็ทักไลน์เข้ามาเบอร์โทรมาช่องทางการติดต่อมาทักไลน์มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปกลับไปในไลน์ให้ดูนะครับ มา รายการที่ห้านี่เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทุกรายการให้ดูทุกรายการนี่เอาให้ชัดๆกันไปเลยชัดเจนชัดเจน ชัดเจนกันไปเลยนี่เลยนะครับ นี่ดูไข่นะครับดูคราบดูไข่นะ นี่เลยนะครับดูนะครับนี่นี่ปากตาจมูกชัดเจนนะครับผมให้ดูทั่วองค์เลยรับรอง นี่เหมือนท่านส่องเองกับมือละนี่เลยนะครับสวยงามนะครับผมบอกเลยว่าฟอร์มพระสวยมาก ฟอร์มพระสวยมากนะครับพระจะแพงจะถูกอยู่ที่ฟอร์มนะฟอร์มพระสวยๆอย่างนี้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่สวยมากเลยนี่เลยนะครับนี่โลหะดีๆและทุกรายการผมรับประกันพระแท้นะครับผมรับประกันพระแท้ให้นะครับสวยสดงดงามนะครับ นี่เลย ในราคาเบาๆนะครับเนี่ยไขเขยสนิมเขียวเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนี่เลยสภาพพระที่อยู่ใน ใต้โบสถ์นะอยู่ในดินมาเก้าสิบเก้าปีนะนี่เลยนะครับโอ้โห ได้ความเดิมๆได้ธรรมชาตินี่มันสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดละนี่ นี่เลยนะครับโอ้นี่เลยอ่ะ นี่มีแล้วราคาเบาอย่างนี้ก็เอาไปฝากลูกฝากหลานได้หรือว่าฝากคุณพ่อฝากคุณแม่ได้นะครับฝากญาติได้ รายการที่ห้ารายการที่ห้านะครับ รายการที่หกครับนี่ นี่เลยนะครับ นี่พิมพ์ B นะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่งดูหน้าตาก่อนนะครับอ่าอันดับแรกดูที่หน้าดูที่ตาก่อนนะครับนี่จมูกปากชัดเจนนะครับแล้วก็ดูอย่างอื่นนะฟอร์มพระเนี้ยผมเน้นนะถ้าเป็นผมนะผมจะเน้นสองหน้าก่อนนะครับหน้าตาก่อน นี่เลยนะครับดู โลหงโลหะนะครับสวยงามนะครับสวยงาม สวยงามนะครับ นี่ รับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับมีบัตรรับรองให้และราคา สามพัน บาทนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อดูฟอร์มพระนะครับนี่แบ่งปันเบาแต่ฟอร์มพระสวยนะครับนี่ฟอร์มพระสวยนะครับนอกเหนือจากคำพูดที่ผมรับประกันผมมีบัตรรับประกันให้นะครับรับประกันทุกรายการนี่เลยอ่ะรายการที่ หกครับอันนี้พิมพ์วันนี้หน้าฝรั่งล้วนๆเลยนะครับหน้าฝรั่งล้วนๆเลย นี่แล้วก็นี่ไงบัตรรับรองผมนะครับไม่แท้ผมรับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ นี่เลยนะครับทุกแบบนะครับไม่ว่าท่านจะเอาไปตรวจศักยภาพตรวจกล้องพันเอ็กซ์ชั่งน้ำหนักตรวจหาค่าทอง นี่ได้หมดนะครับได้หมดผมรับประกันทุกกรณีนะครับสบายใจได้ มาอันนี้ อ่าต่อนะครับรายการที่เจ็ดเป็นพิมพ์ B นะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่งนี่สวยสดงดงามนี่มีเนื้อกลืนตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับตรงไหล่เนี่ย นี่นี่ตรงไหล่เนี่ยนี่เห็นไหม นี่เป็นเนื้อกลืนตรงนี้เลยนะครับนี่โอ้โหเป็นไงครับ นี่เหมือนกับ นี่เหมือนกับใส่ของไว้ในไหล่เลยนะ <laughs> นี่สวยงามนะองค์นี้แปลกดีนะสวยดีนะเออนี่นี่นี่ นี่มันเป็นมันไม่ได้เป็นที่เอ่อตำนุงตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีนะครับอันนี้เป็นเป็นแบบความเดือดของโลหะนะเวลาเขาหล่อเนี่ยหลอมๆโลหะมันเดือดมันกระดินนะ นี่กลมๆนี่นี่นะครับ นี่ นี่เลยนะครับกลมๆเลย อ่าหน้าตาชัดเจนนะครับหน้าตาชัดเจนมีหน้ามีตามีปากชัดเจน นี่เลยนะครับนี่แบ่งปันวันนี้นะครับนี่ เป็นพิมพ์บีหน้าฝรั่งและสภาพเดิมๆได้ความเดิมขึ้นจากกุเลยนะครับดูดินนะครับ ดูดินนะครับดูความเก่านะครับนี่ดูนะครับ นี่สวยสดงดงามนะครับรายการที่เจ็ดรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับนอกเหนือจากคำพูดผมมีบัตรรับรองให้ไม่แท้ผมรับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแจ้งผมมาได้เลยนะครับพี่แจ้งผมมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้าไม่แท้ไม่ต้องเกรงใจนะพี่ไม่แท้ไม่ต้องเกรงใจนะครับนี่ มารายการที่ เจ็ดแล้วรายการที่แปดนะครับนี่เป็นนักฝรั่งนะครับ พิมพ์บีนักฝรั่งนะครับสวยสดงดงามนะ นี่ฟอร์มพระสวยนะครับได้แบ่งปันราคาเบาๆนะครับนี่ ด้วยมิตรภาพด้วยความจริงใจที่จะแบ่งให้ราคาเบาๆนะครับนี่อยากให้ทุกท่านได้พระดีๆ พุทธคุณสูงๆไปใช้พกติดตัวนะครับขึ้นคอจะได้ใช้พุทธคุณของท่านนะครับนี่ นี่เลยนี่ นี่เลยนะครับ นี่หน้าตาชัดเจนนะครับหน้าตาชัดเจน โลหะนี่ผิวพรรณแท้ดูง่ายนะรับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่รายการที่แปดครับนี่ทุกรายการนะมีหน้ามีตาสวยสดงดงามนี่ดินเดิมๆนี่เลยนะครับเป็น รายการที่แปดพระที่ได้จากเดิมๆเลยมาเดี๋ยวผมส่งของไปรษณีย์แป๊บหนึ่งนะครับ ผมส่งของไปรษณีย์แป๊บหนึ่งนี่ ขอบคุณครับ มา ต่อครับต่อ นี่อย่าลืมนะ รายการที่แปดแล้วนะครับ ต่อกันครับนี่พอดีไปรษณีย์มาเก็บของนะครับทุกเช้านะไปรษณีย์เขาจะมาเก็บตอนเช้านะ นี่ใครที่ปิดผมไปผมก็จะส่งให้นะครับถ้า มาทันช่วงเช้าอย่างเงี้ยอย่างที่ปิดวันนี้ก็จะเป็นส่งวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าไปรษณีย์ก็ไม่มีวันหยุดนะครับไปรษณีย์ไม่มีไม่มีวันหยุดนะครับ เพราะว่าการแข่งขันโลจิสติกเนี่ยมันเยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่แฟตอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเอกชนเอกชนเยอะแยะไปหมดนะไปรษณีย์เขาก็เลยต้องแข่งขันกันหน่อยก็มีเป็นราชการนะเป็นอ่าของรัฐบาลแต่ไม่มีวันหยุดนะไปรษณีย์ไม่มีวันหยุดนะครับ อ่ะมา แปดละรายการที่ เก้าครับคราวนี้ต่อนะครับปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการรายการละ สามพัน บาทรับประกันแท้ทุกรายการและมีบัตรรับรองให้นะครับนี่ได้ความเดิมๆได้ความเก่าๆนะครับนี่ได้ความเดิมที่ขึ้นจากกรุเลยนะครับมีดิน เป็นทรายมีหลายคนนะชอบแบบนี้นะครับนี่ไม่ชอบล้างชอบแบบเดิมๆเดี๋ยวไปปัดเองไปอะไรเองนะอ่ะแต่เราดูหน้าตาให้ชัดเจนฟอร์มผ้าให้สวยก่อนนี่เลยนะครับนี่ หน้าตาชัดเจนนะครับปากจมูกเห็นไหมครับลูกตรงลูกตาปากจมูกนี่ นี่เลยนะครับนี่สวยงามนะครับนี่ดูไขดูคราบนะครับ นี่ดูความเก่านี่ดูไขเขียวๆขึ้นปกคลุมนะ นี่สวยงามนะครับนี่คือสวยงามเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติของพระที่อยู่ใต้ดินนะ อยู่ใต้ดินมาเก้าสิบเก้าปีนะโบสถ์สร้างปีสองสี่หกแปดอ่ะคิดดูแล้วกันครับปีหน้านี่ครบหนึ่งร้อยปีเพราะฉะนั้นอายุนามพระนี่ก็ต้องเก้าสิบเก้าปีนะครับนี่เก้าสิบเก้าปีน่าจะเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะตามสายวิทยาศาสตร์หรือว่าการตรวจสภาพการตรวจโลหะการตรวจอายุอานามนะเขาแจ้งมาก็อยู่ในประมาณเก้าสิบปีถึงหนึ่งร้อยปีนะก็ตรงกันนะ ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ เช่าหาได้แบบสบายใจนะเช่าหาได้แบบสบายใจนะครับขึ้นคงขึ้นคอพุทธคุณประสบการณ์มีเยอะแยะแล้วนะครับ มีเยอะแยะแล้วนะครับนี่แทงไม่เข้าก็มีนะครับหมอฉีดไม่เข็มไม่เข้าก็มีนะต้องถอดออกนะรถล้มก็มี นี่ โดดเด่นนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ย โดดเด่นด้านแคล้วคลาดปลอดแคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดมหาอุดเนี่ย นี่คือโดดเด่นเลยนะหลวงพ่อเดิมเนี่ยเรื่องมหาอุดแคล้วคลาดเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับอยู่ นี่เลยนะครับนี่ต้องศรัทธาท่านด้วยนะครับเนี่ยดูดิผิวพรรณโลหะดูแล้วมันมีมนต์ขลังนะดูโลหงโลหะนะดูง่ายนะปานี้ดูง่ายนะครับดูดิ นี่ดูสบายตานะครับนี่เลยหน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับนี่เอาพุทธคุณของท่านไปใช้กับราคา สามพัน บาทเนี่ย นี่หวังถึงอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าสดใสนะสดใสนะครับสดใสถ้าการจะใครจะลงทุนเนี่ยใครจะลงทุนเนี่ยผมว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มนะครับได้พุทธคุณไปใช้แล้วก็ อ่าค่อยขึ้นคอปลุกปักรักษาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับได้พุทธคุณของท่านไปใช้ไปเวลาเดือดลงเดือดร้อนก็ผมบอกได้เลยว่า อ่าระดับการเช่าหาการเล่นหาต้องไต่ขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่มีหลายที่หลายทางนะครับเขาก็ช่องทางกันแรงนะครับแต่ผมอ่ะยังให้ในราคาเบาๆนะครับยังให้ในราคาเบาๆนะครับนี่แต่ในราคาเบาๆของผมผมรับประกันพระแท้นะครับดูได้เลยเนี่ยผมส่องให้ดูนะครับดูโลหังโลหะอย่างนี้นะครับผมเปรียบเทียบกันดูนะครับนี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับ นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับนี่เลยนะครับอ่ะเป็นพิมพ์ B เป็นพิมพ์ B นะครับนี่เป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งนี่ดินเดิมๆภาพเดิมๆสวยงามนะครับอ่ะ รายการที่เก้าครับผมนี่นอกเหนือจากคำพูดว่ารับประกันผมก็มีบัตรรับรองให้นี่แหละนี่แหละเป็นเครื่องหมายแทนใจนะครับที่ความจริงใจที่ผมมีให้กับท่านนะครับท่านเช่าหาผมไป ก็อยากให้ของดีๆอยากให้พุทธคุณดีๆอยากได้พระดีๆไปขึ้นคอนะไม่ใช่ว่าได้โลหะนะเอาไปแขวนคอนี่ก็ <laughs> ไม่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 นิยมนะครับไม่นิยมนี่ไม่นิยมอยากให้ได้พุทธคุณดีๆของแท้ๆทันหลวงพ่อนี่เอาไปขึ้นคอนะจะได้ใช้พุทธคุณกันด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยด้านมหาอุดด้านเมตตามหานิยมเพราะว่าหลวงพ่อเดิมนี่ท่านครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับท่านครอบจักรวาลอยู่แล้วท่านสำเร็จอภิญญาท่านโอ้ละยากนะครับนี่ลองถามดูได้เลยนะผู้เฒ่าผู้แก่นี่ใครไม่รู้จักหลวงพ่อเดิมนี่ยากนะ งูว่าหาหายากอ่ะหายากกว่าหา หายากกว่าหาผ้า หายากกว่าหาพระ เออนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ นี่เลยนะครับผมมีบัตรรับรองให้สบายใจได้ครับเช่าหาไปไม่แท้พี่เอามาคืนผมได้เลยนะครับท่านไม่ได้เสียหายอะไรเลยสบายใจนะครับไม่มีขาดทุนนะครับ นะนี่เลยอ่ะนี่ผมมีบัตรรับรองให้นะครับมารายการที่เก้าละเอ้ยรายการที่สิบ อันที่สิบแล้วมารายการที่สิบเอ็ดครับตอนนี้ รายการที่สิบใช่ไหม ยังนี่รายการที่เก้าอืมมารายการที่สิบคราวนี้ นะ พูดโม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 เยอะเกินลืมนี่รายการที่สิบนะครับดูหน้าตานะครับชัดเจนนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับโลหงโลหะดินเดิมๆนี่ยังอุดอยู่เลยนะได้สภาพได้ดินเดิมๆเลยนะครับดินเขาจะต้องมีเป็นกรวดอย่างนี้นะครับมี นี่มีเม็ดหินเม็ดทรายอย่างนี้เลยนะครับมีหินมีกรวดอ่ะดินก็จะเป็นดินผสมกรวดอย่างนี้นะครับนี่นี่ นี่เลยนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณ นี่ผิวพรรณโลโลหะดูง่ายนะพระแท้ดูง่ายเนี่ยอายุอานามเก้าสิบเก้าปีต้องอย่างนี้นะครับอย่างนี้ ต้องอย่างนี้นะครับอ่ะ สามพัน บาทเอาไป ขึ้นคอได้อย่างสบายใจอ่านี่รายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดกันนี้ มา รายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่อ่ะ เป็นหน้าฝรั่งนะครับพิมพ์บีเนี่ยสวยสดงดงามทุกรายการนะครับมีหน้ามีตามีปากมีจมูกเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นเอกลักษณ์เขานะจะเป็นเส้นคอไปสามเส้นเนี่ยเป็นหลุมๆอย่างนี้นะ เราผมสังเกตดูนะทุกรายการเลยนะแต่เรายังไม่ฟันธงเรื่องตำหนงตำหนิกันนะครับเราดูโลหะกันก่อนนะครับเราดูโลหะกันก่อนให้ความชัดเจนเขามากขึ้นนะครับเพราะว่าพระเพิ่งแตกกุสี่เดือนเองนะครับยังไม่ถึงสี่เดือนเลยนะครับนี่ ยังไม่ถึงสี่เดือนเลยนะครับ นี่เราเวลาเราพูดอะไรเราจะพูดแต่ความจริงนะครับความจริง นี่อย่าเสริมแต่งนะพลิกไปพลิกมาคนที่เขาซื้อเช่าหาคุณไปเขาก็งงเหมือนกันนะจากเล่นอย่างนั้นแล้วก็มาเล่นอย่างนี้จากอย่างนี้น้ำเท่านี้ก็เป็นเท่านู้น <laughs> รู้กันดีนะเออไม่ว่ากันนะครับอ่ะ สามพัน บาทรายการที่เท่าไหร่เออสิบเอ็ดนี่หน้าฝรั่งนะครับหน้าตาสวยสดงดงามทุกรายการรับประกันพระแท้นะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพ นี่แล้วก็มีบัตรรับรองให้ด้วยนะครับนี่เลยอ่าสบายใจเงินท่านแท้พระต้องแท้นะครับนี่เลยผมบริการหรือว่าผมแบ่งปันเนี่ย ผมทำด้วยใจนะผมศรัทธาหลวงพ่อผมได้อะไรดีๆจากหลวงพ่อผมเอาข้าวไปแจกที่วัดผมทำบุญกับที่วัดผมเอารูปมาแจกของที่ที่ที่วัดเอารูป ของหลวงพ่อมาแจกรูปของที่ผมแจกไปเนี่ยไม่ใช่รูปผมปริ้นเองนะมีตาตรงนี้ด้วยนะตาวัดปั๊มนะนี่ มีตาวัดปั๊มตรงนี้นะดูได้เลยนะที่ใครได้ไปอ่ะแต่ไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับผมแจกไปหมดแล้วนะครับนี่ นี่ผมเช่ารูปนี้นะประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะร้อยรูปเลยนะนี่รูปละเก้าสิบเก้าบาทอ่ะนี่ทำบุญ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะนี่เลยนะครับแล้วก็มาแจกหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนี่เลยนะครับ นี่ นี่เลยนะครับอ่ะ รายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ดูให้สวยนะครับดูให้สวยพระดูให้สวยนะครับ นี่ พระสวยมีราคาแน่นอนนะครับพระสวยมีราคาแน่นอนเมื่อถึงวันหนึ่งที่ราคาเขาไต่ระดับขึ้นไปเนี่ย มีราคาแน่นอนนะครับนี่อย่างผมเนี่ยผมแบ่งปันเนี่ยถ้าเพราะที่ผมหมดไปผมก็ต้องเช่าหาจากนี่แหละนี่ต้องประกาศเช่าหากันนะครับนี่ นี่แล้วก็เอามาแบ่งปันกันเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเยอะนะครับมีคนอยากได้หลวงพ่อนี้เยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมายนะครับหลวงพ่อเดิม แล้วราคาเบาๆอย่างนี้ทุกคนคิดออกนะครับทุกคนคิดออกว่าต้องใช้เวลานะครับในการไต่ ในการไต่ระดับนะต้องใช้เวลานะทุกคนรู้นะครับทุกคนรู้นะครับนี่เก่งกว่าผมเยอะแยะนะครับทุกคนรู้นะครับนี่หน้าตาชัดเจนแต่พยายามเลือกที่สวยๆนะครับนี่เลย อย่างนี้ถือว่าสวยแล้วครับหน้าตาชัดเจนผิวพรรณดีนะโลหะเต็มๆเนี่ยไม่แหว่งไม่อะไรเนี่ยสวยแล้วครับเนี่ยได้ความเดิมๆไปด้วยนะครับ คลาสสิกไป นี่ราคา สามพัน บาทมีมีโอนมีปลายทางนะเราไปประกบนะครับนี่ พระเราไปประกบนะ นี่รายการที่สิบสองนี่ นี่ทุกรายการนะครับ สามพัน บาทมีโอนมีปลายทางเป็นพระหลวงพ่อเดิมพิมพ์หน้าฝรั่งนะครับพิมพ์หน้าฝรั่งพิมพ์บี พิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสามคราวนี้นี่เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับฟอร์มพระสวย นี่เลยสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับนี่ มามาส่องให้ดูนะครับนี่ดูไหมเห็นไหมโลหะพระดูง่ายครับเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะครับ โลหะพระดูง่ายนะครับนี่พระแท้ ลูกตาปากจมูกเห็นไหมครับมีตามีปากจมูกอย่างนี้นี่สวยแล้วนะครับชัดเจนละนี่รอยเหี่ยวรอยย่นได้นะครับ นี่โลหงโลหะได้นะครับอ่านี่นี่ ไม่ได้แหว่งนะเป็นคราบดินนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เขาอุด นี่สวยงามนะครับสวยงาม นี่เลยนะครับนี่ นี่ตะบงตะไบนะครับ นี่ อ่ะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับพิมพ์บีหน้าฝรั่งนี่เลย ดูความสมบูรณ์ดูดินนะครับดูความเดิมๆนี่เลยนะครับนี่วันนี้แบ่งปันกันในราคา สามพัน บาทนะครับในในวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหากันยาเลยนะครับดูไข่นะครับ นี่ดูออกทรงออกสายนะครับนี่เริ่มจากนี้ไปเลยนะครับนี่เลย หน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับชัดเจนนะทุกรายการเลยดูได้เลยนะครับสวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงาม นี่เป็นพระที่ผมคัดแล้วนะครับผมแบ่งปันราคาเบาแต่ผมแบ่งปันด้วยใจนะครับนี่แบ่งปันด้วยใจ บริการด้วยใจนะครับให้ท่านได้ของสวยๆ ความสมบูรณ์นี่เลยนะครับของแท้นี่เลยที่สำคัญนะครับสวยแล้วต้องแท้ นี่แล้วก็ราคาเบาด้วยนะครับผมนี่ สามพัน บาทนะครับพิมพ์ บี จัดไป รายการที่ สิบสี่ รายการที่สิบห้าปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการนี่ นี่เห็นไหมครับหน้าตาเห็นไหมครับปากจมูกอย่างนี้นี่สวยแล้วนะครับนี่มีตามีปากมีจมูกนะ นี่ชัดเจนนะโลหงโลหะ นี่เลยนะครับแท้ดูง่ายนะครับสบายตานี่เลย นี่เลยนะครับ อ่ารายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้านะครับ มาสิบห้า รายการที่สิบหกครับนี่ นี่ นี่เลยนะครับหน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับ ทุกองค์เลยนะผมบอกเลยว่าชัดเจนนะครับสวยสดงดงามไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะครับได้ความสมบูรณ์ ได้ความสวยๆเนี่ยแล้วก็ได้พระแท้นะครับแบ่งปันกัน ในราคาเบาๆนะครับนี่ลองดูนะครับเห็นแบ่งปันเบาไม่ใช่ฟอร์พระไม่สวยนะครับ มีหลายท่านนะครับสวยเกินราคาเขาบอก <laughs> ก็นี่เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนี่ขอบคุณทุกท่านที่แบ่งปันพระไปนะครับนี่รับประกันให้ทุกท่านนะครับนี่สบายใจได้นะครับได้พุทธคุณดีๆ ของดีๆไปใช้นะครับนี่ นี่เลยนะครับ รายการที่สิบหก เป็นพิมพ์ B นะครับพิมพ์ B รายการที่สิบหกนี่หน้าตาชัดเจนนะครับนี่มองแต่ไกลยังเห็นเลยไม่ต้องลงกล้องก็ได้นะครับสวยสดงดงาม นี่อ่ารายการที่สิบหกนี่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับนี่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อโทรเข้ามาทักไลน์เข้ามานะครับติดต่อเข้ามาดูภาพเพิ่มเติมกันมีโอนมีปลายทางนะปลายทางผมบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปลายทางผมบวกเรื่องหนึ่งร้อยบาทนะครับมา นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ลูกกระเดือกนะมีแจมอยู่เนี่ย หน้าตาไม่ไม่ไม่อ่ายิดหย่อนหน่อยนะผมบอกเลยว่าอ่าอ่าหน้าตาจะหย่อนหน่อยนะครับแต่ถ้าใครชอบว่าพิมพ์เป็นพิมพ์หายากผมบอกตรงๆนะเมื่อวานนี้ผมก็บอกก็มีคนปิดไปเหมือนกันนะครับ นี่มีลูกกระเดือก นี่เลยนะครับมีลูกกระเดือกนะนี่เห็นไหมคือพิมพ์พิมพ์หายากเนี่ยเหลือแค่สามรายการแล้วนะ นี่ หน้าตาหย่อนหน่อยนะครับหย่อนหน่อยแต่ความแท้ เป็นพระแท้นะครับแล้วก็มีลูกกระเดือกนะได้มีได้ความหายากตรงลูกกระเดือกนะครับ แต่หน้าตาจะหย่อนหน่อยเนี่ยดูได้เลยนะครับนี่ผมพูดตรงๆนะแต่ผมก็แบ่งปันให้ สามพัน บาทนะครับอ่ะ นี่ รายการที่ สิบเจ็ด รายการที่สิบแปดก็เป็นพิมพ์ลูกกระเดือกนะหน้าตาหย่อนหน่อยนะครับหน้าตาหย่อนหน่อยมีตาแต่ปากมีนิดๆเห็นไหมครับมีลูกกระเดือกได้คุณได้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 ลูกกระเดือกมาแทนนะครับนี่แต่ก็ยังเห็นอยู่แต่ก็ถือว่าชัดเจนอยู่นะครับนี่ยังได้อยู่นะครับลองดูนะ นี่เลยรับประกันพระแท้นะครับนี่ได้เป็นฟอร์มลูกกระเดือกนะรายการที่สิบแปด สามพันบาทนะนี่เป็นพิมพ์ B นะเป็นพิมพ์ B กระเดือกนะ นี่ฟอร์มหย่อนนิดนึงนะครับแต่ได้ความหายากตรงกระเดือกนะครับนี่นี่เลยนะครับสวยงามอ่ะรายการที่สิบแปด รายการที่สุดท้ายนะรายการที่สิบเก้าก็นี่แหละเหมือนกันนะครับ นี่เป็นพิมพ์กระเดือกนะครับนี่ฟอร์มหย่อนนิดนึงแต่ได้ความอ่าคลาสสิกตรงกระเดือกนะครับได้ความเน็ตอ่า ได้ความหายากคือกระเดือกนะครับนี่เป็นพิมพ์กระเดือกนะ นี่เลยนะครับนี่เนื้อหาดูง่ายครับนี่รับประกันแท้ทุกรายการนะครับไม่แท้ทุกรายคืนคืนผมได้เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ นี่เลยนะครับนี่ สวยงาม เป็นฟอร์มเป็นพระกระเดือกเป็นพระพิมพ์กระเดือกนะครับหน้าฝรั่ง นี่แต่ฟอร์มหย่อนนิดนึงแต่ได้ดีตรงมีกระเดือกนะครับเป็นพิมพ์พระหายาก ก็แบ่งปัน สามพัน บาทนะครับติดต่อเข้ามานะครับทักเข้ามาไลน์เข้ามานะครับพูดคุยกันมีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทาง รับประกันพระแท้ทุกรายการนี่มีบัตรรับรองให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ